นี่หนูมา cast งานมึงไม่ต้องกระซิบไอ้กระซิบอยู่นั่นน่ะ
หมอที่เหลือ
เอาเร็วๆแว่นกรองแสงที่ดีคือแว่นออฟตัสเดี๋ยวเราพูดสิ
แว่นกรองแสงที่ดีคือแว่นออฟตัส
เอ้ยเอาแบบสดใสแบบไม่เนี่ยมันฟังแล้วมันดูเหมือนกับว่าหนูโดนบังคับมาพูดอะเข้าใจไหมหนูต้องพูดแบบว่าให้มันดูแบบเฮ้ยหนูแบบว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอะไหนลองสิลองใหม่สิลองใหม่
ได้ไหมคะได้ไหม
มันเป็นเคสแบบ OC ไปแล้วอะพูดยากป่ะอันนี้แม่ง เลยเข้าตู้ผมไม่เอาผมไม่เรียกอะไรอยู่แล้วช่างมันผมไม่เอา มันว่ากันตามเกมอะถูกปะล่ะมันก็พูดยากว่ะมันก็สองฝั่งมันอยู่ที่ว่าใครยอมเสียผลประโยชน์ได้มากน้อยจะยอมลดไอ้นี่ได้มากน้อยเท่าไหร่วะ เฮ้ยขอบคุณนิวปอนด้วยเยดโดขอบคุณไอปอนคนใหม่ด้วยเยดโดพอเป็นคนใหม่แล้วส่งของขวัญเลยนะมึงขอบคุณครับผม
แทงหมด
แล้วผู้เหี้ยน่าจะเล่นโดดร่มกี่โมงเนี่ย
หมอไปมันไปแทงหมอแล้วหมอใครอยากรับเคสอะทีเนี้ย
จะโดดร่มกี่โมงเนี่ยหน้าเหี้ย
นึกออกว่ามันก็แอบต่อมันไม่หนีนะ
เอ้า
มันแอบต่อแล้วมันก็ออกมาแทงหมอที่มาชุบอะแล้วผมก็สลบเรียบร้อย
แล้วเรามาไงเนี่ยเรา
รักษาหน่อยหมอ
โอ้กูดับไปเลย
คุยกัน
แหละ ผู้เล่นใหม่อะปอ
มันระวังยังไงผบ
คุณ
ผมอยากรู้จะระวังยังไงวิ่งมาฉับ
คุณพูด new player ปะคะ
มันไม่รู้เลยว่าจะระวังยังไง
เออใช่ครับ
มารับของอะเปล่าคะ
ใช่ครับ เออกระเป๋า17ครับ
เดี๋ยวนะ เออ ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้เจ็บไหมคะ
คืออะไรครับ
ม้าเขาเล่าลงอะไรม้าเหรอ
อ้าวคุณ
ไม่สาวครับแล้วพี่สาวชอบผมไหมครับเนี่ย ไม่สาวครับแล้วพี่สาวชอบผมทำไมครับ
ทำไม ทำไมคุณเฉินเป็นลุคเนี้ยไม่หล่อเลยนะ
แรงมาก
หมวยไม่ชอบคุณเฉินลุคเนี้ย
อ้าวทำไมอ่ะมาดูเกย์เหรอ
ชอบลุค
หล่อออก
นี่เป็นไงเห็นไหมตา
หล่อเหรอลูก
ไม่หล่อเหรอม้าหล่อนะเนี่ยไม่
ถึง นี่
คุณเฉิ
หล่อตรง
ตาถึง
นนี่ลูก
ไหนอ่ะ
คุณเฉินนี่ลูกหมวยเอง
หล่อออกไปหมดแล้วอ่ะ
อ๋อ
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ลูกหมวยเองค่ะ
เอ้าเหรออันนี้ลูกคุณหมวยเหรอ
หมวยกับซีโร่มีลูกแล้วใช่
ใช่แล้วค่ะ
คนนี้เหรอชื่ออะไรครับ
ใช่
น้องชื่อต้นไทรค่ะ
ต้นไทร
อยากมีคนดูแลไหม
สวัสดีครับน้องต้นไทร
มีป้ามีม้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะคะ
อยากเข้าวงการบันเทิงไหม
วงการบันเทิง
อยากเป็นดาราไหมหนู
เป็นนางแบบได้ไหมคะ
นางแบบได้ครับ แต่ว่ามันต้องไป test มันต้องแบบว่าไปแบบว่าไปเดินแบบบ่อยๆกับพี่เฉินนะ
เดี๋ยวต้องให้ป้าไปด้วยไปกับพี่เฉินไม่ได้
ให้ป้า ไปด้วย ป้าเป็นผู้จัดการส่วนตัวได้ค่ะ
ได้แต่ว่าให้ป๊าป๊ารับงานได้แต่เวลาไปถ่ายงานเวลาหนูไปเดินแบบอะมันก็ต้องเราก็ต้องไปเองไง คือมันให้ป๊าไปตลอดไม่ได้
ก็ต้องให้
หนีไป
ไม่คือบางงาน
เอาคุณเฉินก็เป็นนี่ไม่ใช่หรอ
ป๊ามาตลอด
เป็นคุณเฉินเป็นดาราวอซิตี้ไม่ใช่หรอ
ใช่ ใช่ครับ คือได้เล่นหนังไปเรื่องนึงครับ
ทำหนังอยู่ไม่ใช่หรอ
ครับ แล้วก็นี่ก็เดี๋ยวว่าจะพาเด็กมาเล่นพอดีนางเอกตายแล้วครับ
เป็นดาราเหรอคะ
ใช่เขาเป็นดารา
โอ้ขอลายเซ็น
เขาถ่ายหนังอยู่ข้างสอนอ
ใช่สนใจไหมล่ะหนูอยากเป็นดาราไหม
หนีไป
น้องอยากเป็นนางแบบ
จ๋าหนูอยากเป็นนางแบบเหรอ
ใช่ค่ะน้องอยากเป็นนางแบบ
ไหนหนูลองโพสท่าสิไหนลองโพสท่าสวยๆลองยืนชิดในตรงต้นไม้แล้วโพสท่าสิ ไม่ใช่มึง หนูโพสท่าสิไปสิอ่ะหนูโพสท่าสักใช่โพสท่าแบบว่านางแบบเลยลองโพสสิหนึ่งท่า
ปล้นเนี่ยคือพอมันไม่ต้องพูดคุยเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะถ่ายกระเป๋าเลย
นางแบบได้ไหมคะแบบเนี้ยค่ะ
เฮ้ยได้อยู่เรายืนจะยืนชิดนู้นยืนชิดนู้นยืนชิดนู้น
ชิ้นนู้นนะ
โอ้ยโหได้เว้ย
เนี่ยค่ะได้ไหมคะ
พูดเดี๋ยวเราพูดสินมที่ดีคือนมไวตามิลเดี๋ยวเราพูดดิ
นมที่ดีคือนมไวตามิล
เฮ้ยเฮ้ยหนูเฮ้ยนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย
โอ้ยนอนได้ใช่ไหมได้ไหม
เฮ้ยได้เอาใหม่เราขออีกรอบขอแบบว่าใส่เราแบบว่าสดชื่นอะแบบว่าเหมือนเราเพิ่งดื่มอะดื่มเราทำท่าดื่มด้วยทำท่าดื่มด้วย ทำท่าดื่มใช่ทำท่าดื่มทำท่าดื่ม
และตาซอย5 บาท
ไปไกลๆสิไปไกลๆสิอะไรเนี่ย
125 มิลลิลิตร
ไม่ต้องร้อง
ไม่ร้องเหรอคะ
ไม่ต้องเอาเร็วๆเราไอ้นี่ก่อนสิ เราเลยทำท่าดื่มก่อนสิทำท่าดื่มแล้วพูดเมื่อกี้เลย เอาเลยเอาเลยแล้วพูดแบบสดใสแบบสดใสเลยเอา
คุณพูดว่ายังไงนะคะอีกรอบหนึ่ง
นมที่ดีคือนมไวตามิลแบบสดใสเลย
นมที่ดีคือนมไวตามิล
ว้ายตายแล้วหนู work พี่ว่าหนูปั้นขึ้น พี่พูดเลย
น้องก็ว่าน้องได้อยู่นะนิด
อะไร
ผมไม่หลอดอะผมอยากดูดนมไวตามิล
ไปไกลๆสิไปไกลๆสิไปสิ
ไปดูตรงอื่นเลยอย่ามายุ่งกับลูกผม
ไปสิอย่าไปยุ่งกับลูกอย่าไปยุ่งกับลูกอย่าไปยุ่งกับลูกพี่ไปสิ
เฮ้ยลูกผมเฮีย
อ๋อขอโทษ ขอโทษ ไหนแล้วไหนไหนนี่หนูลองเอามือจับแว่นหนูเอามือจับแว่นหนูเอามือจับแว่นปั๊บ
จับยังไงแว่นน้องจับไม่เป็นค่ะ
เอางี้เอางี้งั้นอ๋อดูใส่แว่นอยู่ใช่ไหมดูใส่แว่นอยู่หนูลอง
ใช่แล้วค่ะ
หนูลองหันมองตรงแสงมองตรงแสง
มองแสง
นี่มองแสงบนนี้นี่แสงบนนี้แสงบนนี้ใช่แล้วชี้แล้วชี้แล้วชี้ขึ้นไป
ชี้แล้วค่ะชี้แล้วชี้แล้ว
อ่ะแว่นกรองแสงที่ดีคือแว่นออฟตัสเดี๋ยวเราพูดสิ
โอ้โห
เอาไหนลองพูดลองพูดไม่
นอนไม่พูดได้ไหม
ไม่หนูต้องพูดเพราะว่าพี่จะได้ดูว่าหนูเล่นได้ไหมเอาไปเล่นได้ไหมอยากจะเป็นนางแบบมาได้ไหม tie-in เป็นไหม
ขอค่าสปอนด้วยค่ะ ต้องมีค่าสปอนก่อนนะถึงจะพูดนะ
มันนี่มันเป็นแค่ test มันเป็นแค่ test ก่อนใช่ test ก่อน cast มา cast นี่หนูมา cast งานเนี่ย
5,000 5,000
นี่หนูมา cast งานมึงไม่ต้องกระซิบไอ้กระซิบอยู่นั่นน่ะ เอาเร็วๆแว่นกรองแสงที่ดีคือแว่นออฟตัสเดี๋ยวเราพูดสิ
แว่นกรองแสงที่ดีคือแว่นออฟตัส
เอ้ยเอาแบบสดใสแบบไม่เนี่ยมันฟังแล้วมันดูเหมือนกับว่าหนูโดนบังคับมาพูดอะเข้าใจไหมหนูต้องพูดแบบว่าให้มันดูแบบเฮ้ยหนูแบบว่ามันเกิดขึ้นจริงๆอะไหนลองสิลองใหม่สิลองใหม่
แว่นกรองแสงที่ดีคือแว่นออฟตัส
เออดี
ได้ไหมคะ
เออดีนี่ดีถ้างี้ cast ผ่านถ้างี้ผ่านแน่นอน
ผ่าน
ผ่าน
แล้วนะ
ผ่าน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 นี้ผ่าน
น้องขอค่าตัวด้วยค่ะ
เอาเป๋าเบอร์อะไรเป๋าเบอร์อะไร
14ค่ะ
ให้ไว้ใช้นะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับนี่ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวมีงานอะไรเข้าเดี๋ยวดูเลยดูแลวแววลุง
มาชื่ออะไรนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อคุณเฉินค่ะ
เรียกพี่เฉินละกันจ้าเรียกพี่เฉินละกันนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับพี่เฉินเป็นคนรักเด็กนะรู้เปล่า
ยุ่งกับใครก็ได้ลูกแต่ไม่ใช่คนนี้ลูกเชื่อป้า
แต่ไม่เอาคนนี้
เหรอคะแต่ว่าน้องจะได้เป็นดารานะ
ถูก
ป้าไม่อยากได้ลูกเขยคนนี้ลูก ป้าพูดตามตรงเลย
อย่าคติสิ
แต่ว่าหล่อนะ
นี่ดีอย่าคติสิครับ daddy
ป้าไม่อยากจะพูดว่าตอนป้าเป็นตำรวจอะป้าขาดเท้าเขากี่รอบก็ไม่รู้
daddy อย่าคติ
ไม่ต้องมาเรียกผมว่าพ่อ
คนเรามันก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้ผมเป็นนักมวย ชื่อ ผมเป็นนักมวยฮะตอนนี้ผมผันตัวแล้ว ผมเลิกทำเลวแล้วมาเป็นนักมวยเต็มตัวผมชกเพื่อใครสักคนที่ผมรัก
ไม่ต้องมาชี้เลย
งั้นต้องดูที่ซิกแพคเขาด้วยค่ะมีหรือเปล่า
มีสิจ้าแต่ไม่อยากถอดตรงนี้อายพี่ขี้อายอ่ะพี่คนขี้อายอ่ะสิ ใจพี่ขี้อายกิ๊ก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 ไว้ปาแม่เปิดแล้วเจอกันนะ
โอ้ไม่ต้องเลย
เดี๋ยวลูกอยู่ในสายตาตลอด
เสียงโคตร ไม่แต่เวลาเราไปจับเคสเนี่ยก็ต้องไปคนเดียวบ้างนะรู้เปล่า
ไม่มีไม่เคยบอกให้ลูกไปคนเดียว
ถ้าไปคนเดียวนั้นขับชนเสาอย่างเดียวเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่เฉินนั่งไปด้วยนะพี่เฉินเป็น GPS บอกทาง
ไปได้เหรอคะ
ได้สิพี่เฉินเป็นสิริไงคะ
โอ้ได้เลยค่ะ
ได้เลยพี่เฉินแบบอีก100 เมตรเลี้ยวซ้ายอีก100 เมตรเลี้ยวขวา
เชื่อป้าเหอะลูกว่าไปคนเดียวปลอดภัยกว่า
125 มิลลิลิตร
ไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องหรอ
จะร้องทำไมล่ะ
งั้นน้องหัดเป็นดาราอยู่
work หนู work จากที่พี่ดูแล้วนะหนูมีแววมากหนูน่าจะเป็นดาราที่แบบว่าพุ่งแรงที่สุดในขณะนี้เลย
ค่าตัวเท่าไหร่
ค่าตัว 2,000 เมื่อกี้
ใช่ใช่ ไม่นี่เมื่อกี้นี่แค่ cast นี่มา cast ปล่อย cast ไม่ได้ตังค์นะนี่ผมให้ตังค์หาได้ค่าพิศวาสนะเนี่ย ปกติมา cast กันอุ้ยโทษจ้ะอุ้ยโทษจ้ะขอโทษจ้ะขอโทษจ้ะ
ต้องมีค่าต่อยแล้วค่ะ
แม่เอาทุกเม็ด
โอ้โหค่าช้ำเฮีย
แต่พี่เป็นนักมวยนะจ๊ะ ฮัชูชูฮัชูฮัชู
คุยกันไปก่อนลูก
เป็นไงจ๊ะพี่ดูเป็นมวยไหมจ๊ะ
ได้ไหมคะได้ไหม
ซิก
อุ้ยได้อุ้ยหนูโบกมือแบบ
ซิก
มวยได้เลยค่ะ
ใช่ครับ
อุ้ยเจ๋งอ่ะหนูโบกมือดูน่ารักมาก
เปิดประตูพี่หน่อย
จังหวะนี้
เลยอ่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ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  นี่
พอเขาห่วงเลยนะคนเนี้ย
นี่
คะ
ไว้คุณพ่อคุณแม่เผลอเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
เที่ยวไหนอ่ะ
พ่อครับ
พี่เฉิน
หนูชอบไปดู
น้องยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ต้องให้ พี่พิงค์ไปด้วยอะ
พี่พิงค์ไหน
เนี่ยค่ะพี่พิงค์ยืนโบกมือ
อ๋อโอเคได้
พ่อครับเป็นคน
ไม่มีปัญหา
พ่อครับ
เดี๋ยวไว้
คนจีบ
เดี๋ยวไว้พี่เฉินพาไปดูแบบว่าที่สวยๆโอเคไหม
อ่า อ๋อ
ได้ค่ะ
โอเคไหม
สวยๆเลยเหรอ
พ่อครับ
สวยๆเลย
พ่อครับดูนี่ดูนี่
แต่ไว้ต้องไว้
โอ้โหพ่อ
ผมไม่ยอม
ตอน
ไม่ต้องมา
นะ
พ่อแม่ไม่อยู่นะโหมึงเรียกเขาพ่อ
พ่อเลย
พ่อผม
ไอ้ส้นตีนแต่ถีบขาอ่อนเลยฉลาดจีบกันสิมึงจีบกันแน่นอนเลยไอ้ตัวนี้
พ่อผมไม่ยอม
โอ้โหพ่อผมไม่ยอมซะด้วย เดี๋ยวพี่เฉินพาไปดู
ไม่ห่วงลูกมากบอกเลย
ป้าลูกเยอะ
ใช่
ไม่พี่แค่จะพาลูกซีโร่ไปนี่ไงไปดูไอ้นี่ไงครับ
ไม่เป็นไรเฮีย
โอ้โห
เฮ้ยโอ๊ยไอ้บ้ากาม
ไม่เป็นไรเฮียลงก่อน
เอาพ่อ
เฮียลงก่อนเฮียลงก่อน
พ่อผมเองพ่อพ่อผมเอง
พ่อผมเองนี่ไงพ่อผมเองพ่อนะพ่อผมเองพ่อ
พ่อผมเองพ่อ พ่อผมเอง
ก็โดนอย่างเงี้ยเออผมเองพ่อ
โอ้ พ่อผมเองพ่อ พ่อผมเอง พ่อจำผมไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวไปขึ้น
ไปแล้วไปแล้วไปบ้าน
พอแล้วพ่อพอแล้ว
โอเคจะจำ
โอ้
ไม่ไปใช่ปะ
จะได้
มึงไม่เกี่ยว
มป
พอแล้วพ่อพอแล้ว
จบไปแล้ว
โอ้ยเร็ว
อาบน้ำเลยนะลูกอาบน้ำ
ง่ายมานี่ไปเดี๋ยวพี่เฉิน
อาบน้ำเลยเหรอคะ
เดี๋ยวพี่เฉินพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไปทุเรศมากเลยไอ้เร็ว
เธอไม่รังเกียจเขาใช่ไหม
รังเกียจ
โอ้โห
พูดไปว่ารังเกียจจ้ะ พูดไปขยะแขยงบอกอย่าให้ว่ารังเกียจดีกว่า
ที่รัก
มันจะกอดมันจะกอด
นอน นอนต้องไปเปลี่ยนนอน
ที่รัก
กอด
นอนต้องไปโอ้ยโดนนอนโดนนอน
เฮ้ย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  ไปกอดต้นไทร
ไม่ครับแม่ไม่กับพ่อ
โดนนอนโยนนะ
ไปแล้วต้นไทร
โอ้ยต่อยกูอย่างเดียวเลย
ไปไหนคะ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วเสื้อเป็นกาลกินีแล้วไปเร็ว
ต่อยกูอย่างเดียวเลย
ไปเร็วเราต้องตายไปเร็ว
นอนไปอาบน้ำก็พอนะ
ไม่เป็นไรจ้า
เธอจะไปไหน
งั้นไปช่วยพี่เฉินเลือกเสื้อผ้าหน่อยไปว่าแบบไหนถึงจะเท่ไปเร็วไป
เดี๋ยวพ่อเราไม่ เดี๋ยวพ่อเราบ่นนะ
โอ้แบบนี้ก็เท่แล้วนะคะ
ไม่แย่หัวหมีมาอีกแล้ว
พี่เฉินว่ามันดูไอ้นี่ไปอะสิ พี่เฉินว่ามันอาจจะดู sportman ไปไหมอะหนูชอบแบบ
อะไรนะคะ
sportman เหรอ
แบบนี้เท่ค่ะเท่แล้ว
เอาหนูชอบเหรอแบบเนี้ยแบบว่าแบบเหมือนกับ
แบบ
fitness man อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮาชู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 
ใช่แล้วค่ะ ต้องมีซิกแพคด้วยนะ
แบบนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้ากอดอีกทีเป็นนอนโรงพยาบาล
ครับ
หนูชอบคนมีซิกแพคเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรอ่ะ โอ้ยได้ไงวะ
มาเล่นกันนะเขาดูอาร์มอะไรนะ R14 ป่ะวะ ไม่ใช่แล้วเขาดู R4 ก็แย่แล้วไม่ใช่ ฮัชิวฮัชิวฮัชิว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  คุณชอบนักมวยปะ
คะ
คุณชอบนักมวยปะ
อ๋อเฉยๆค่ะ
แสดงว่าคุณอคติอะดิ
<laughs> ไม่ได้อคติค่ะ
งั้นทำไมคุณถึงไม่ชอบนักมวยผมถามคำหนึ่ง ผมถามคำหนึ่งแค่คนเป็นนักมวยอะคุณรังเกียจอะไรนักหนา
เปล่าเขาไม่ได้รังเกียจค่ะ
คนเราก็มีความฝันของตัวเองปะ
ใช่ค่ะมีค่ะ
คุณแม่งเห็นแก่ตัววะ โอ้ยสัตว์120 โลเลยวะ ไอเฮียโรนี่วะ ใครวะเนี่ย ชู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 
โอ้โห
เอส
โอ้โห
เอส
ให้นอนทับหนังสือพิมพ์มาปะวะน่ะ
ชูชูชูเป็นไงหนูชอบไหมจ๊ะ
มัน
ไม่เอาจริงคือนี่พี่ไม่ได้ถอดเสื้อมาโชว์นะ แต่ว่าพอดีพี่ช่วงนี้พี่ซ้อมมวยนะครับก็คือมันก็มีหุ่นมันก็ได้นิดหน่อยอะ
โอ้
ใช่ครับ
แบบนี้เลยนอนชอบแบบนี้เลยค่ะ
ชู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 แต่จริงพี่เป็นนักมวยนะครับแต่จริงพี่เป็นนักมวยนะ ชูชูชู พี่ค่อนข้างจะซ้อมมวยหนักนะพี่บอกก่อน ชูชูชู ถ้าพ่อแม่หนูไม่รังเกียจเนี่ย ไว้เราไปออกกำลังกายด้วยกันได้นะครับ
โอ้ออกกำลังกาย
ป้าถอดหมีแล้วค่ะ
เนี่ยถ้าเกิดไว้หนูว่างหรือว่าไงเนี่ยเดี๋ยวพี่เฉินพาไปออกกำลังกายนะ พี่เฉินพอเป็นคาราเต้ด้วยนะ
โอ้ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เป็นยังไง
หัวว่า
พี่เฉินพอเป็นคาราเต้ด้วยนะครับ เป็นไงเก่งไหม
เก่งมากเลย
นิดหน่อยครับอย่าใช้คำว่าเก่งเลยพี่เฉินฝึกมานะ
เก่งที่สุดเลย
แสดงว่านี่หนูชอบแบบสปอร์ตเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ
คือแต่ว่าพี่ต้องบอกก่อนเลยว่าพี่สปอร์ตพี่เป็น sportman แต่ว่าพี่ค่อนข้างสกปรกนะฮะ
ฮะไม่อาบน้ำเหรอคะ
คือใช้คำว่าอาบแต่ว่าอาบน้อยดีกว่า
อ๋ออย่างน้อยก็อาบอ่ะ
ก็โอเคแหละเนาะ ไม่แต่ถ้าหนูโอเคพี่ก็โอเคโอเคถ้ากันไปกันได้อย่างเงี้ย
โอเคค่ะนั้นอ่ะ
หนึ่ง
โอ้โหโชว์ใหญ่เลย
สอง สาม สี่
ฟ้าตายฟ้าตาย
ห้า
ไม่เอาคนนี้
ปกติพี่จะฟิตเนสตลอดนะครับใช่ปกติพี่จะฟิตเนสตลอดทุกวันอยู่แล้ว
เยี่ยมไปเลย
โอเคถ้าหนูชอบพี่โอเคครับน้องต้นไทร
โอเคค่ะ
โอเคครับ งั้นไว้คุณพ่อคุณแม่เผลอแล้วเดี๋ยวพี่พาไปทานข้าวนะครับ
ทำไมต้อง
ไม่มีเผลอ
ไม่เผลอก็ได้ค่ะ
อ๋อโอเคงั้นคุณพ่อคุณแม่ครับผมฝากตัวด้วยนะครับ
โอ้โหเรียกคุณพ่อคุณแม่
เดี๋ยว
คุณพ่อคุณแม่ครับผมเฉินนะครับ น้องพิงค์นี่พี่เฉินเองนะครับ
ครับ ดูป้ามาแล้วก็พี่สนับสนุนมากเลยนะคะ
ครับท่าทางของการดีใจนะครับ
ใช่ค่ะนั้นก็ว่าดีใจมากๆเลย
ใช่พี่เฉินก็ว่าเขาดีใจนะฮะ งั้นพี่เฉินขออนุญาตซ้อมมวยต่อนะครับ
ได้ค่ะๆนะคะ
สู้ พี่ฮารุไอ้เหี้ยเด็กจัดเลยสัตว์คนนี้ ไอ้เหี้ยคุยจบอย่างไวไอ้สัตว์เอ้ย คุณตำรวจ
เป็นสิ่งที่ชดเชยจากหมออะไรอย่างเงี้ย
คุณตำรวจ คุณตำรวจ เฮียได้ยินเฉย
ว่าครับ
คุณตำรวจครับเขาคุยเสร็จยัง
ยังครับ
นานไหม
ไม่นานกำลังเคลียร์เรื่องชดเชยครับ
โอเค
แต่นี่แพทเขาจะยังอยู่รับตังค์ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้
ไอ้ดำเสร็จยังอะ
ฮะ
เสร็จยัง
อะไรนะเสร็จแล้ว
ไปเก็บแต้มวันนี้วา
ไม่
ได้เลย
อันนี้ฟังนะวันนั้นนะผมเดินผ่านนี่แพทเลยแล้วนี่แพทหลุดพูดออกมาคือผมวิ่งผ่านแพทไม่เห็นนี่แพทบอกว่าอะไรวะประเทศนี้ช่วยรักกูทุกคนยกเว้นตำรวจคือเขาว่า feel น้อยใจคือตำรวจไม่เคยช่วยกูได้
ตำรวจนิดนึงขอออกหน่อย
แต่ตอนนั้นนะ ใช่ใช่
หมอรถเลขอะไร
แต่เขาอะไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเรา
เดี๋ยวไปแล้วเนี่ยไปแล้วเดี๋ยวไปแล้ว
จะออกเท่าไหร่หมอจะออกเท่าไหร่มันต้อง
ไม่ตำรวจออกเองหมดเลย
ไม่คุณตำรวจกับหมอไม่ต้องคิดมากคือวันนั้น
ตำรวจไม่ควรจะออกเองทั้งหมดไง
วันนั้นเห็นเลยวันนั้นเห็นเลยผมจะบอกให้ผิดที่ผิดที่ไอ้ดำผมจะบอกให้ ถ้าผิดก็ผิดที่ไอ้ดำประเทศก็ไม่เข้า ตำรวจหาอะไรว่าไม่เข้าประเทศ
ไม่มึงฟังก่อนมึงฟัง
ครับผม
เมื่อกี้คุยกันแล้วอ่ะ
ครับผม
ถ้าพูดตามความเป็นจริงอ่ะ
ครับผม
โอเคหมอเขาเต็มที่แล้ว
ครับผมถูกครับ
แล้วก็แต่คือถ้าสมมุติว่า
มันเพื่อนอย่าล็อกแขนผมผมรู้สึกเหมือนผมเป็นผู้ต้องหา
มันเกิดตกลงจริงอ่ะคือวันนี้ถ้าพูดตรงๆนะสงสารเรียวไทม์เว้ยมัน
ใช่พอเขาอุ้มตามจริงมันถ้าให้แลกระหว่างโดนจับกับหายก็ยอมโดนจับเหมือนกันอะไรเงี้ย
เรียวไทม์มันเรียวไทม์มันโดนไปเยอะแล้วที่วันนี้คือเมื่อกี้ที่คุยกันอ่ะ
อ่าฮะ
จริงๆดีแพทอ่ะมันสมควรได้รับของคืนนะเราอาจจะแบบซื้อน้ำใจนิดนึงช่วยเขาเพราะว่าวันนี้เขา fail หลายอย่างมาก แต่คือเมื่อกี้น้าพูดไงเราก็เข้าใจน้าอาจจะเป็นห่วงไม่อยากให้เป็นนู่นนี่
ไม่เขากลัวอนาคตไงพี่
ใช่ใช่ แต่เราก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคือเราก็เลือกที่ว่าเดี๋ยวเราจะไปคืนให้หมอไปคืน แต่คือเราก็บอกเงียบๆแล้วกันเพราะว่าเราเหมือนแบบเราอยากช่วยคุณนะ
ไม่มีเงียบแล้ว
ไม่มีเงียบแล้ว
ก็รู้แค่นี้ไม่เป็นไรหรอกใคร
ไม่แต่อย่าใช้คำว่ารู้แค่นี้เลยเพราะว่ามันไอ้นี่ดีกว่ามันเป็นมาตรฐานเดียวกันดีกว่าอย่าอย่างนี้เลย
คือเมื่อกี้เผื่อมันบอกว่า คือเราก็สมควรคืนให้เขาแหละมันเป็นการซื้อน้ำใจเขาเพราะว่าวันนี้เขาเฟลหลายอย่างจริงๆเราก็ช่วยเต็มที่แล้วกูก็เห็นด้วย
รู้แค่นี้
กูก็เห็นด้วยที่ว่าคือหมอเขาอาจจะแบบตกหล่นจริงๆแหละแต่เขาอาจจะไม่รู้ตัวไงหรืออาจจะไม่ตกหล่นก็จริงแต่คือเรื่องมันเกิดมาแบบนี้แล้วให้ทำยังไงวะคนมันเฟลไปแล้ว
พี่เอาฟุตไปเมืองทำไม
ฮะ
แล้วฟุตเมืองที่อะไรวะพิมพ์ตอนไหนเนี่ย
พี่เอาฟุต
ไม่ใช่กู
สันดาน
ไม่ใช่กู
หลอกฟูดนะเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ทำรูปใหม่นะมึงทรงผมได้ล็อกหลอก
เดี๋ยวนี้หลอกฟูดเดี๋ยวนี้หลอกฟูดดู
ไม่ไอ้ดำคืออย่างนี้คือไอ้เรื่องของนิแพทไอ้ตรงนั้นน่ะคือไอ้การคืนน่ะมันก็ได้แต่กูมองว่าเดี๋ยวมันจะเป็นขี้ปากเว้ยเข้าใจป่ะคือว่ามันต้องมีดราม่ามันต้องมีดราม่าอย่างแน่นอนเขาต้องมองว่าเฮ้ยอ้าว
แต่คือกูบอกก็นี่ไงไม่คือหน่วยงานอันนี้คือหน่วยงานคุยกันตัดสินใจแล้วว่า คืนก็คือคืนวันนั้นเผือกอยู่ในเหตุการณ์เผือกบอกโอเคผมว่าคนคืนแต่คือหมออ่ะอาจจะแบบไม่ต้องรับผิดชอบคือถ้าพูดกันตามตรงนะเอาพูดกันแบบเล่นๆนะ สมมติเหตุการณ์ขึ้นมาถ้าสมมติตำรวจไม่ไปจับปูนดีแพทอาจจะมีโอกาสรอดอาจจะไม่ต้องเสียปลาฉลามราคาเป็นล้านจริงปะ อันนี้คือมองกันแบบใจเข้าใจเรา
ถูกอย่างนี้ไอ้เนิร์ดก็ได้คืนดิไอ้เนิร์ดก็ได้คืน
ไอ้เนิร์ดได้สองด้วยสอง
ไม่ให้กูไม่ให้กูไม่ให้กูไม่ให้คืน กูให้คืนดีแพท
เนี่ยมาตรฐานดูดิดูดิเห็นปะเขาจะมองอย่างนี้แหละ
ไม่คืออันนั้นน่ะตำรวจอ่ะเขาไล่แล้วเต็มที่แล้ว
ไม่ได้ไล่
แพทอ่ะไม่ได้ไปไล่เลย
ไม่ได้ไล่ไม่ได้ไล่
ช่วยได้ขนาดก็ดีแล้วกูบอกเลยวันนั้นหน้าตายหายหมดแก๊งไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยสันดานเป็นตำรวจผู้เหี้ยอย่างเงี้ย
ทำไมโดนเปิด
แม่ง
ผบจริงปะเนี่ย
ห้าวงานเล่น
ไอ้เหี้ยตำรวจเหี้ย
เหมือนมีเหี้ยโจ๊กกับตัวห้าว
ผบแล้วกูจะไม่กล้าชกมึงเหรอ
กูสาควักเงินออกมา200,000จะให้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยกูยุบแก๊งแล้วกูไอ้เหี้ยดำกูบอกกูยุบแล้วกูยุบเอ็นจีแล้วเพื่อนกูไม่มีตังค์จริง
ใช่เหรอ
ตังค์จริงกูยุบเอ็นจีแล้วจริงสาบานเอาค้นตัวได้เลยกูยุบเอ็นจีแล้วจริง
ยุบแล้วยุบแล้วจริงผมไม่อยู่สภาแล้วพวกผมอยู่ยังไง
อ่ะมึงดูดิกูไม่อยู่จริงกูจะลงกันเดียวกูจะแดงเอาคืนหมดแล้วขอเงินเองกูไม่มีจริงเพื่อนบาเบอร์17เพื่อน ไอ้เหี้ยแล้วมึงคิดดูไอ้โจ๊กก็มาไถเงินกูตลอดทุกวี่ทุกวันไอ้เหี้ยมึงก็ต้อง
ดูดิไม่มีอะไรแล้วพี่ดูดิไม่มีแล้ว
กูไม่มีจริงกูไม่มีจริง
กุญแจแดงผมก็ไม่มีแล้ว
ไอ้รถคันนี้คุ้นๆว่ะ
โถเชี่ย
เลยโจ๊กไงเลยโจ๊กเลยโจ๊ก
ไม่รู้มันมาอยู่ในคลังผมได้ไงไม่รู้
แต่เกี่ยวว่าวันตอนแรกไอ้เกี่ยวว่ามันเป็น GTB แต่พอมันเก็บเข้าไปแล้วเบิกมาอีกทีกลายเป็น R32 เฉย
R32
ใช่เหรอ
แต่สีเดิมเลยนะ
เป็นกันได้ไงวะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่คนละสี
มึงจำผิดหรือเปล่าไอ้เหี้ยไป
โอ้โห
มึงจำผิดหรือเปล่า
พี่เฉินเป็นคนให้ GTB กูกับมือ
ไม่แต่กูให้ GTB มันเองกับมือเลยแต่ว่ามันเอาไปเปลี่ยนอู่มันอะไรปลอมมั้ง
ไอ้เหี้ยโดนชัวร์โดนอู่แล้วมึงไปเช็คกับช่างเลย
กับมีอีกอย่างอ่ะกูว่ามันอาจจะใช้เป็นอย่างจริงๆมันเป็น GTB แต่มันแต่งโคมเป็นอาร์มสองมั้งไอเกียร์ชอบ
คุณตำรวจครับ
คงก็เฮียแหละ
ชอบโคมอาร์มสอง
ผบครับพี่เฉินครับอยู่ข้าวตีน้อยกัน
ฮะ
โอ้โหเดี๋ยวถีบหน้าเลยตีร้อยกัน กูจะไปโดดร่มอยู่แล้ว
กูจะโดดร่ม
มันเป็นไปได้วะไปถามอู่ดิกูว่านี่ต้องเรียกร้องอันนี้ไอ้เหี้ยไม่งอยู่ดีมาเป็น
กูว่าอันนี้ก็จริง
คือสีเดียวกันเป๊ะๆเลยปะ
สีเดียวสีนี้เลย
ไม่เป๊ะไม่เป๊ะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
เออคล้ายๆกัน
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
โทนเดียวกัน
โทนนี้เลย
ไม่คือตอนที่มึงเอาไปซ่อมไปล้างอะช่างเขาเอาสลับคันมาหรือเปล่า
ไม่มี
ก็น่าคิดว่ะ
ไม่มีผมเก็บ GTB เลย
เอานี่ไม่คือมองเอามึงเอามองข้างหน้าอย่างเงี้ยมึงเอาเข้าร้านนะมึงเก็บข้อมูลมาครบหรือเปล่าฮะมึงได้ลงทะเบียนได้เบอร์โทรศัพท์เขาไปหรือเปล่า
พี่
ว่ามึงเอาไปล้างคันไหนซ่อมคันอะไรเนี่ย
อันนี้ต้อง ถามไอ้เกียร์ว่ะโอนให้เกียร์ไปแล้วอะว่าไงซิ
หรือว่ามึงไม่บอกว่า
เออว่าไง
เฮียจะมาหาเฮียเมียไหมเนี่ย
ไม่
อะไรนะ
ผมพูดเลยว่า GTB
เฮียจะมา
ช่างมันน่าจะเหลี่ยมผมแหละ
ไปเดี๋ยวไปรีบไปเนี่ย
อ๋อโอเคไม่จะบอกว่า
ช่างเหลี่ยมชัวร์ว่าช่างแม่งเหลี่ยมชัวร์
ถูก
เออไปเดี๋ยวเจอกัน
ชัวร์
หมาราชภู
พี่เฉินสรุปไงเนี่ยไปเลยปะ
ไปดิ
ไปเลยเหรอพี่ดำ